ครับวันนี้ไปที่แมนยูนะครับ บอลเข้า7 วันติดแล้วครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กลุ่ม 911 Sport Club
สวัสดีครับคอบอลนักลงทุนทุกท่านครับพบกับผมครับเกียร์ ฟอเวิร์ด ครับในช่องทางของเกียร์ ฟอเวิร์ด VIP กันนะครับสำหรับใครครับที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องผมนะครับรบกวนกดติดตามช่องกด Subscribe กดไลค์นะครับกดแชร์คลิปเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับเผื่อเวลาที่ผมทำคลิปนะครับจะได้ขึ้นแจ้งเตือนในช่องทางของพวกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาคัดกันให้ 3 คู่เหมือนเดิมแล้วกันครับสำหรับช่องทางของ VIP ของผมนะครับแต่ก่อนที่เราจะเริ่มไปวิเคราะห์ฟุตบอลกันนะครับขอฝากกันไว้หน่อยละกันครับใครที่สนใจนะครับเข้าร่วมกลุ่ม VIP กับผมนะครับอย่าลืมนะครับไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับรับรองครับว่าจะมีแนวทางการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเน้นๆจัดหนักจัดเต็มให้กับเพื่อนๆหน้าช่องทุกวันอย่างแน่นอนนะครับเรามากันที่คู่แรกก่อนดีกว่าครับในค่ำคืนนี้นะครับเรามองไปที่ทางด้านของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับรอบเพลย์ออฟนัดที่2นะครับเป็นคู่ระหว่างบาเต้บริซอฟนะครับวันนี้จะต้องเปิดบ้านพบกับอาริสลิมาซอนนะครับจากไซปรัสนะครับโดยนัดที่แล้วเนี่ยนะครับโดนเละเลยนะครับสำหรับบาเต้นะครับ6-2เลยทีเดียวนะครับวันนี้กลับมาเตะอีกครั้งครับที่บ้านของบาเต้ครับต้องบอกว่าบาเต้นั้นดูเป็นรองชัดเจนนะครับเพราะว่าใน 5 เกมหลังสุดเนี่ยนะครับของบาเต้เองนะครับต้องบอกว่าถึงแม้ว่าจะทำผลงานได้ค่อนข้างดีก็ตามครับแต่ว่าการที่เขาเจอกับอาริสนัดที่แล้วเนี่ยนะครับแสดงให้เห็นครับว่าอาริสนั้นยังดูเหนือกว่าเขาเยอะนะครับแต่วันนี้ครับในเรื่องของอัตราการจ่ายเนี่ยนะครับก็ต้องบอกตรงนะครับว่าคู่นี้เนี่ยนะครับค่อนข้างจะดูเบาไปนิดนึงนะและที่สำคัญนะครับวันนี้เนี่ยนะครับอาริสเองนะครับพวกเขาไม่น่าจะขนตัวหลักลงขนาดนั้นนะครับเพราะว่าวันนี้มันเป็นเกมเยือนด้วยนะครับแถมตุนสกอร์มาก่อนแล้ว6-2เลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยครับผมมองว่าทางด้านของทีมอย่างบาเต้นั้นน่าจะมีภาษีที่ดีกว่านะครับเพราะบวกกับการที่เปิดมาปอปาตากลมแบบนี้นะครับและมีการปรับขึ้นมาค่อนข้างเยอะแบบนี้กระแสน้ำก็ยังค่อนข้างจะเทไปทางบาเต้อีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับมองแล้ววันนี้บาเต้เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลครับน่าจะอยากที่จะเอาใจแฟนๆกันอยู่พอสมควรนะครับคู่นี้ครับเกียร์ฟอเวิร์ดครับเลือกเชียร์ได้ครับไปทางฝั่งของทีมเจ้าบ้านนะครับอย่างบาเต้บริซอฟครับมองว่าบาเต้วันนี้มีดีพอนะครับที่จะลุ้นอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับยันเสมอน่าจะพอได้นะครับเรามาที่คู่ที่ 2 ดีกว่านะครับเรามากันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเหมือนเดิมแล้วกันนะครับเป็นคู่ตี 1:30นะครับคู่ระหว่างสโลวานบราติสลาวานะครับจะต้องเปิดบ้านพบกับทางด้านของทีมอย่างเชลสกี้โมสตาร์นะครับโดยสำหรับคู่นี้เนี่ยนะครับนัดที่แล้วต้องบอกว่าเล่นกันแบบสูสีมากๆเลยนะครับนัดที่แล้วเนี่ยนะครับจบด้วยชัยชนะของสโลวานบราติสลาวานะครับ1-0นะครับวันนี้ มาเตะที่บ้านสโลวานนะครับต้องบอกว่าโอ้โหนัดที่แล้วเล่นกันสูสีเหลือเกินครับและกว่าสโลวานเนี่ยนะครับจะทำประตูได้ก็นานพอสมควรนะครับแถมยันอยู่แค่1ประตูครับมองแล้ววันนี้เนี่ยเกมสูสีแน่นอนครับถึงแม้เชลสกี้โมสตาร์นั้นจะมาเป็นเกมเยือนก็ตามครับบาติสลาวาเล่นในบ้านเนี่ยนะครับก็ยังมองว่าทางด้านของโมสตาร์นั้นน่าจะทำผลงานได้ดีเหมือนกันในนัดนี้นะครับและบวกกับกระแสน้ำและกระแสต่างประเทศตอนนี้ที่เปิดมานะครับดูแล้วไม่ค่อยให้ทางด้านของทีมอย่างสโลวานเท่าไหร่เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นคู่นี้นะครับเกียร์ ฟอเวิร์ดนะครับขอเลือกเชียร์นะครับไปทางฝั่งของทีมเยือนนะครับอย่างเชลินสกี้โมสตาร์ครับมองว่าเชลินสกี้ไม่ได้เป็นรองขนาดนั้นครับแถมนัดที่แล้วพวกเขาก็ทำได้ดีนะครับคู่นี้เลือกเชลินสกี้นะครับสำหรับคู่สุดท้ายนะครับวันนี้เราไปกันที่ฟุตบอลยูเอฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกกันบ้างดีกว่านะครับเราไปกันที่ทางด้านของทีมอย่างปาติซานีนะครับทิราน่าครับวันนี้นะครับพวกเขาจะต้องเจอกับทางด้านทีมอย่างเอสคาเดสนะครับจากแอนดอร่านะครับโดยสำหรับคู่นี้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าปาติซานีทิราน่าเหนือกว่าค่อนข้างเยอะนะครับถึงแม้ว่านัดที่แล้วเป็นเกมเยือนเนี่ยนะครับพวกเขาจะจบด้วยการที่ทิราน่าบุกไปชนะมาได้1-0 เท่านั้นเองก็ตามครับแต่วันนี้ครับกลับมาเล่นที่บ้านของทิราน่านะครับผลงานส่วนตัวนะครับของทิราน่าเองเนี่ยนะครับก็ถือว่ามีผลงานที่ค่อนข้างดูดีนะเพราะว่านะครับใน3เกมหลังสุดเนี่ยนะครับพวกเขาเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาถึงแม้ว่าจะแพ้บาเต้ลงมาก็จริงครับแต่พอมาลงมาในถ้วยของยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยนะครับก็ถือว่าพวกเขาสามารถที่จะทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับนัดที่แล้วชนะได้เนาะแล้ววันนี้กลับมาเล่นในบ้านตัวเองครับบวกกับกระแสต่างประเทศที่เปิดมาค่อนข้างดูแรงเหลือเกินนะครับที่2ช่วงตัวเลยทีเดียวครับถึงแม้ว่ากระแสน้ำเนี่ยครับจะยังเป็น-10อยู่ก็ตามเนี่ยนะครับแต่มองแล้ววันนี้ได้เล่นที่บ้านตัวเองที่ตัวเองถนัดเหลือเกินครับปาริซานีทิราน่าในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับเกมในบ้านถือว่าโหดจัดเลยทีเดียวนะครับวันนี้เจอกับทีมแบบเอสคาเดสที่ต้องบอกว่าในลีกของพวกเขาเองเนี่ยนะครับยังดูเป็นรองพอสมควรนะครับวันนี้เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับเกียร์ ฟอเวิร์ด บิ๊กแมตช์นะครับคู่นี้นะครับขอเลือกเชียร์และกันครับไปทางฝั่งของทีมเจ้าบ้านนะครับอย่างปาติซานีทิราน่าครับมองว่าวันนี้ปาติซานีน่าจะเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของเอสคาเดสได้ขาดลอยได้นะครับก็สำหรับ3คู่หน้าช่องทวนให้อีกทีนะครับคู่แรกนะครับมองไปทางด้านของทีมอย่างบาเต้โบริซอฟนะครับและคู่ที่2ครับไปที่สลวานบลาติสลาวาและคู่สุดท้ายนะครับวันนี้มองไปที่ทางด้านของปาติซานีทิราน่าครับก็สำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามช่องผมนะครับรบกวนกดติดตามช่องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและสำหรับใครที่สนใจนะครับเข้าร่วมกลุ่ม VIP กับผมนะครับอย่าลืมนะครับไปที่ทางเข้าหน้าช่องได้เลยครับหรือว่า @fng56 มาได้เลยนะครับสวัสดีครับผมเกียร์ ฟอเวิร์ดนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนครับขอให้ค่ำคืนนี้ลุ้นบอลอย่างสนุกสนานครับสวัสดีครับ
When I'm desperate.